วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกหก นะครับ ก็เริ่มต้นปีใหม่แล้วท่านผู้ชม วันนี้ก็มามาประเดิมด้วยวันอาทิตย์นะฮะ วันอาทิตย์ก็บอลเยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าลีกใหญ่หลักๆเนี่ยจะมีอยู่สองลีกนะฮะ ก็คือพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะ แล้วก็ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ วันนี้ป๋าก็จะมาวิเคราะห์สองลีกนี้นะฮะ ลีกละสองตัวนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษสองตัว แล้วก็ลีกเอิงฝรั่งเศสสองตัวนะครับ รวมเป็นสี่ตัวนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เนี่ยจะมีอะไรเด็ดอะไรโดนครับ ไปดูกันเลยฮะ
เงียบสงัดปราศจากแสงสว่างมันได้เวลาของปีศาจลงมากำจัดเสสวะเย่เย่คนพักขับพร้อมจะลั่นหนึ่งสองสามไม่ไปฟังก็ช่างพวกกูข้างก่อนจะปัง
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel ป๋าโหมกวิเคราะห์บอลนะครับ กับเทคนิคบอลสกอร์สูง และเทคนิคบอลต่อบอลรองนะครับ ก็กล่าวสวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการนะครับสำหรับแฟนๆช่อง ป๋าโหมกวิเคราะห์บอลนะครับ แล้วก็รวมถึงยินดีกับป๋าด้วยแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้ยอด subscribe ของป๋านะครับเอ่อขึ้นมา เจ็ดพัน แล้วนะครับ มีผู้ติดตาม เจ็ดพัน คนแล้วนะครับ ใครที่เอ่อ มารับชมรับฟังแล้วยังไม่กดติดตามนะครับป๋าก็อยากจะขอความร่วมมือนะครับ กดติดตามป๋าหน่อยแล้วกันเนาะเพื่อให้ยอด subscribe นะครับถึงหมื่นไวๆนะฮะป๋าจะได้มีแรงมีกำลังใจนะฮะในการอัดคลิปแบบนี้บ่อยๆนะฮะก็สำหรับปีใหม่นี้นะครับก็ขออวยพรทุกท่านนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มวิเคราะห์บอลนะครับ ขออวยพรทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปป๋านะครับ ก็ขอให้ มีความสุขนะครับในปีใหม่นะครับ ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ผ่านมานะครับ เรื่องไม่ดีเรื่องร้ายๆนะครับ ก็ทิ้งไว้ที่ปีเก่าแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะครับ เข้ามาในปีใหม่นี้นะครับ แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะครับ ทุกท่าน อ่ะโอเค ก่อนที่จะไปดูทีเด็ดดูเทคนิคกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลเมื่อวานกันหน่อยแล้วกันนะฮะ สำหรับเมื่อวานนะครับ ก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายตัวหนึ่งนะ ตัวที่สามบอร์นมัธเจอคริสตัลพาเลซนะฮะ ป๋าให้สูงไปที่สองลูกควบใช่ไหม มันจบ สองศูนย์ ตั้งแต่ครึ่งแรกท่านผู้ชมนะคริสตัลพาเลซนะฮะนำบอร์นมัธ สองศูนย์ ตั้งแต่ครึ่งแรก ครึ่งหลังไม่มีสกอร์เพิ่มเติมจบ สองศูนย์ เสียครึ่งอ่ะโคตรเจ็บใจท่านผู้ชมนะเจ็บใจจริงๆนะฮะตัวแรกนะครับวูฟแฮมตันนะครับเจอกับแมนยูป๋าให้ต่อแมนยูใน rate ราคาครึ่งลูกแมนยูชนะ หนึ่งศูนย์ กินเต็มนะฮะ ตัวที่สองเนี่ยนะครับนิวคาสเซิลนะฮะเจอกับลีดยูไนเต็ดคู่เนี่ยป๋าให้ต่อนิวคาสเซิลนะครับจบ ศูนย์ศูนย์ ตายนะฮะ บอร์นมัธนะครับเจอกับคริสตัลพาเลซคู่เนี่ยป๋าให้สูงไปที่สองลูกควบสองลูกครึ่งจบ สองศูนย์ เสียหูหนึ่งนะฮะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับไบรตันเจออาร์เซนอลนะครับคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่สองลูกครึ่งจบ สี่สอง กินเต็มนะฮะ สำหรับเมื่อวานก็กินเต็มสองตัวตายหนึ่งตัวหาหนึ่งตัวท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาลุยกันใหม่นะฮะแล้วก็สำหรับทีเด็ดในกลุ่ม วี ไอ พี ป๋านะครับก็เมื่อวานป๋าให้ไปแค่หกตัวนะฮะ ก็ กินเต็มสี่ตัวแล้วก็พลาดไปสองตัวท่านผู้ชมแต่ถือว่ายังมีกำไรนะครับในกลุ่ม วี ไอ พี นะใครสนใจนะครับที่อยากเข้าร่วมกลุ่ม วี ไอ พี นะครับมาทำกำไรกับป๋าในกลุ่ม วี ไอ พี ก็แอดไลน์ป๋ามาที่ แอท หนึ่งสี่แปด เอส เค โอ ซี เอฟ เลยนะครับหรือกดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ที่ป๋าปักหมุดไว้ให้ได้เลยนะฮะ ลองทักป๋าเข้ามาดูนะครับนะลองทักป๋าเข้ามาดูนะฮะป๋าก็จะส่งกติกาการเข้ากลุ่มไปให้ลองอ่านดูดีๆนะครับไม่มีอะไรที่ท่านต้องเสียเลยเสียเดียวคือเสียเวลานิดหน่อยนะครับไม่เกินสามนาทีนะครับในการทำตามกติกาของป๋านอกนั้นเนี่ยนะครับท่านจะได้เข้ากลุ่มมาร่วม สนุกนะครับมาเป็นครอบครัวมาเป็นสมาชิกเดียวกันแล้วก็ร่วมทำกำไรจากฟุตบอลไปด้วยกันนะครับเพราะว่าคอเดียวกันพันเดียวกันนะฮะเราต้องอยู่ด้วยกันท่านผู้ชมใครที่ยังไม่เข้ามาก็เข้ามาเลยทักไลน์ป๋ามาเลยนะฮะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับป๋าจัดแจ่มๆสี่ตัวนะครับมีทุกหน้าเลยบอลต่อบอลรองบอลสูงบอลต่ำมีทุกหน้าเลยวันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าคู่ไหนจะอย่างไรบ้างไปดูกันเลยฮะ มาเริ่มกันที่คู่แรกตัวแรกนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่านะครับ คู่นี้เตะเวลาประมาณสามทุ่มตรงนะฮะเรทราคาคู่นี้นะครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างสเปอร์นะครับต่อในเรทราคาครึ่งควบลูกนะฮะแล้วก็ราคาเนี่ยยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงนะครับยังนิ่งอยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกยกราคาครึ่งควบลูกให้เป็นราคาหลักนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามอยู่แล้วนะครับยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงนะครับราคาหลักก็อยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคคู่นี้กันเลย เอ่อฮันดิแคปราคาหลักนะครับอยู่ในเรทราคาครึ่งควบลูกนะฮะสูงต่ำราคาหลักอยู่ในในเรทราคาสองลูกครึ่งควบสามต้องบอกว่าสัดส่วนบอลแบบนี้สำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนะครับเป็นสัดส่วนบอลที่เหมาะสมไม่มากไม่น้อยจนเกินไปถ้ามากกว่านี้นะครับถ้าสัดส่วนบอลหรือว่าสูงต่ำเนี่ยมากกว่านี้เนี่ยเล่นบอลสูงเล่นบอลต่อนะฮะถ้าสูงต่ำน้อยกว่านี้นะครับเล่นบอลรองเล่นบอลต่ำแต่ถ้าสูงต่ำมันเท่านี้เนี่ยนะครับเรายังมองไม่ออกว่าควรจะไปบอลต่อบอลรองหรือว่าบอลสูงบอลต่ำดีดังนั้นเนี่ยนะครับเราควรไปเจาะราคาน้ำนะครับเพราะว่าคู่เนี้ยเราจะเล่นหน้าบอลเราก็ต้องไปเจาะราคาน้ำหนึ่งคูณสองนะครับราคาจ่ายแพ้ชนะหน้าบอลนะครับไปดูกันนะฮะ โอเคเปิดตำราป๋าให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะฮะ อันนี้ต้องบอกว่าตำราป๋านะครับแล้วแต่ แล้วแต่นะไม่พูดตรงๆก็ไม่ได้นะฮะ แล้วแต่นะฮะแล้วแต่นะป๋าวิเคราะห์ที่เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ค่ายนี้เออพูดเป็นค่ายแล้วกันป๋าวิเคราะห์ที่ค่ายนี้ป๋าก็ใช้เทคนิควิธีการดูราคาน้ำค่ายนี้บางคนเล่นอยู่ค่ายยูฟ่า ป๋าก็มีเทคนิควิธีการดูของค่ายยูฟ่าราคาน้ำตรงนี้มันจะต่างกันไม่ต้องไม่ต้องตกใจไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเอ้ยทำไมค่ายป๋ามันจ่ายน้ำไม่เท่ากับค่ายที่ผมเล่นอยู่เลยนู่นนี่นั่นมัน คนละค่ายน้ำมันจ่ายคนละอย่างกันอยู่แล้วนะฮะโอเคประมาณนั้นเนาะ อ่ะมาดูฮะในเรทราคา ครึ่งควบลูกตรงนี้นะครับ อ่ะ ครึ่งควบลูก หนึ่งนะครับบอลต่อเจ้าบ้านสองบอลรองทีมเยือนสามคือตัวคูณนะครับคือราคาเสมอในเรทราคาครึ่งลูกเออในเรทราคาครึ่งควบลูกนะครับ บอลต่อเนี่ยต้องจ่ายไม่เกิน หนึ่งจุดหกห้า นะครับถึงบอลต่อจะมีแนวโน้มมีโอกาสกินเดิมพันนะฮะคู่นี้นะครับในเรทราคาบอลต่อคู่นี้จ่ายมาที่ หนึ่งจุดห้าห้า ก็ถือว่าไม่เกินเกณฑ์นะครับก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่บอลต่อจะกินเดิมพันท่านผู้ชมนะฮะสองนะครับราคาบอลรองนะฮะราคาบอลรองน้ำต้องจ่ายไม่เกิน สามจุดเจ็ดศูนย์ ถึงบอลรองจะมีแนวโน้มมีโอกาสกินเดิมพันในเรทราคาครึ่งควบลูก แต่คู่นี้นะครับบอลรองจ่ายมาที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ถือว่าเกินเกณฑ์นะครับก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่บอลต่อนะฮะจะกินเดิมพันอีกนะครับ อ่ะสองราคาแล้วนะหนึ่งกับสองเนี่ยราคาบอลต่อกับราคาบอลรองเนี่ยเอียงไปทางบอลต่อหมดเลยนะฮะ แล้วก็มาดูราคาสุดท้ายนะครับคือราคาเสมอนะฮะราคาเสมอในเรทราคาครึ่งควบลูกนะครับเปิดมาที่ สามจุดสี่ศูนย์ นะครับถ้าน้อยกว่า สามจุดสี่ศูนย์ เนี่ยมีแนวโน้มที่จบเสมอแล้วก็มีแนวโน้มที่บอลรองจะกินเดิมพันในเรทราคาครึ่งควบลูกนะฮะแต่คู่นี้นะครับจ่ายมาที่ สามจุดหกศูนย์ ก็ถือว่าเกินเกณฑ์ก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่บอลต่อนะครับจะเข้าวินกินเดิมพันใสๆท่านผู้ชมนะฮะจัดไปดังนั้นวันนี้นะครับคู่นี้ค่อนข้างชัดเจนนะฮะว่าคู่นี้ ควรที่จะต่อไปที่ ท็อตแนมฮอสเปอร์เจ้าบ้านนะครับในเรทราคาครึ่งควบลูกจัดไปฮะตัวแรกคู่แรกครับ มาต่อกันด้วยคู่ที่สองตัวที่สองนะครับก็ยังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะระหว่าง นอตติงแฮม ฟอเรสต์ นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับ คู่นี้เตะเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งนะครับ เรทราคาคู่นี้นะครับเป็นทางด้านเชลซีนะครับบุกมาต่อในเรทราคาหนึ่งลูกนะฮะ แล้วก็ราคาเนี่ยตอนเนี้ยนะครับไหลตกไปเหลือครึ่งควบลูกยกราคาครึ่งควบลูกให้เป็นราคาหลักนะครับ ส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับเปิดมาที่สองลูกครึ่งนะฮะแล้วก็ยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงนะครับยังนิ่งอยู่ที่สองลูกครึ่งท่านผู้ชมราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้นะครับต้องบอกว่าคู่เนี่ย เชลซีเนี่ยจะต่างจากคู่อื่นจะต่างจากลิเวอร์จะต่างจากแมนยูจะต่างจากแมนซี นะฮะ เพราะว่าเชลซีเนี่ยจะเป็นทีมที่ทีมเดียวในพรีเมียร์ลีกที่ สัดส่วนบอลชอบต่ำท่านผู้ชมนะฮะเพราะว่าเชลซีเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนะพักหลังเนี่ยมันยิงไม่ค่อยได้นะครับจบไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะฮะ เปิดราคามาหนึ่งลูกครึ่งควบลูกเนี่ยสูงต่ำใจเนี่ยไม่เกินสองลูกครึ่งอะนะฮะเชลซีนะถ้าเชลซีนะครับเจอเชลซีต่อแล้วเจอเจอเชลซีต่อครึ่งลูกครึ่งควบลูกหนึ่งลูกแล้วสูงต่ำจ่ายเกินสองลูกครึ่งขึ้นไปเนี่ยใส่เซลใส่เชลซีได้เลยท่านผู้ชมนะแต่คู่นี้ดูนะสัดส่วนบอล เปิดมาในเรทราคาหนึ่งลูกสูงต่ำก็อยู่ที่สองลูกครึ่งเนี่ยก็ตายแล้วนะครับสัดส่วนต่ำกว่าเกณฑ์มีแนวโน้มที่จะเป็นบอลต่ำมีแนวโน้มที่จะเป็นบอลรอง แล้วก็ราคาไหลตกเหลือครึ่งควบลูก สูงต่ำก็อยู่ที่สองลูกครึ่งนะฮะก็มีแนวโน้มเป็นบอลต่ำมีแนวโน้มเป็นบอลรองแต่ว่า หน้าบอลคู่นี้เล่นยากเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย เชลซีเนี่ยนะครับสัดส่วนมันแปลกแต่มันก็มีโอกาสที่จะชนะสูงเหมือนกันท่านผู้ชม อีกอย่างหนึ่งนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็โอ้โหท้ายตารางก็พูดยากนะฮะเชลซีก็ต้องการแต้มก็พูดยากเหมือนกันดังนั้นคู่นี้หน้าบอลบอกตรงๆเลยว่าโคตรยาก นอตติงแฮมก็เคี้ยวยากเชลซีก็ไม่คมแล้วก็ตัวผู้เล่นบาดเจ็บเยอะด้วยนะฮะ ไม่แน่ใจว่าคู่เนี้ย ใครจะแพ้ใครจะชนะนี่ป๋าไม่แน่ใจนะแต่ที่แน่ๆป๋าแนะนำนะครับคู่เนี้ย มีแนวโน้มมีโอกาสกินเดิมพันมากที่สุดก็คือบอลสกอร์ต่ำนะผู้ชม ดังนั้นคู่นี้นะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยนะฮะป๋าคิดว่าคู่นี้จบไม่เกินสามเม็ดแน่นอน ดังนั้นคู่นี้ป๋าให้ต่ำไปที่ สองลูกครึ่งครับจัดไปฮะตัวที่สองคู่ที่สองครับ มาต่อกันด้วยคู่ที่สามตัวที่สามนะครับมาดูกันที่ศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับระหว่างโอลิมปิกลียงนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแกลงมองฟุตนะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณห้าทุ่มตรงนะฮะท่านผู้ชม เรทราคาคู่นี้นะครับเป็นทางด้านลียงนะครับเปิดมาต่อในเรทราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับราคายังนิ่งนะฮะยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงนะครับ นะยังอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งแล้วก็ส่วนสกอร์สูงต่ำเนี่ยก็เปิดมาที่สามลูกถือว่าเป็นสัดส่วนที่สวยเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า มันแปลกๆนะฮะบอกตรงว่ามันแปลกๆนะฮะสำหรับลียงเจอแกลงมองฟุตเนี่ยนะครับ ถ้า คู่นี้นะถ้ามองจากสัดส่วนบอลนะครับ มีโอกาสมีแนวโน้มที่บอลต่อเนี่ยจะกินเดิมพันค่อนข้างสูงท่านผู้ชม แต่ถ้าว่าคู่นี้เนี่ย มันมีอะไรให้เราจับผิดสังเกตอีกแล้วนะครับเดี๋ยวมาเทียบราคาน้ำกันเรื่องสัดส่วนบอลไม่ต้องพูดถึงเลยสัดส่วนบอลเนี่ยสวยจำไว้เลยนะฮะ สัดส่วนบอลเนี่ยสวยแต่เราก็มองแค่สัดส่วนบอลอย่างเดียวไม่ได้ สัดส่วนบอลเนี่ยนะครับไปทางบอลต่อและเดี๋ยวเรามาเจาะราคาน้ำหนึ่งคูณสองกันว่าคู่นี้เนี่ย เราจะควรไปบอลต่อเหมือนกับสัดส่วนบอลหรือเปล่านะฮะมาเจาะราคาน้ำกันท่านผู้ชม โอเค อ่ะมาฮะ ในเรทราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับหนึ่งคือบอลต่อเจ้าบ้านนะครับลียงสองคือแกลงมังฟุตนะครับบอลรองทีมเยือนสามคือตัวคูณคือราคาเสมอนะฮะ ในเรทราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับบอลต่อนะฮะจะมีโอกาสกินเดิมพันได้บอลต่อต้องจ่ายไม่เกิน หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ท่านผู้ชม คู่นี้นะครับบอลต่อจ่ายมาที่ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ก็เกินเกณฑ์แล้วนะฮะก็มีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลรองกินเดิมพันนะฮะ สองนะครับราคาบอลรองในเรทราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับน้ำต้องจ่ายไม่เกิน ห้าจุดสี่ศูนย์ ถึงบอลรองจะมีแนวโน้มมีโอกาสกินเดิมพันจากบอลต่อในเรทราคาลูกควบลูกครึ่ง คู่นี้นะครับบอลรองจ่ายมาที่ ห้าจุดสองศูนย์ ก็ไม่เกินเกณฑ์ท่านผู้ชมก็มีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลรองกินเดิมพันนะ แล้วก็ ราคาสุดท้ายนะครับ ก็คือ ราคาเสมอนะฮะ ราคาเสมอ ในเรทราคาลูกควบลูกครึ่งเนี่ยเปิดมาที่ สี่จุดหนึ่งศูนย์ ถ้าน้อยกว่า สี่จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็มีโอกาสที่จะจบเสมอแล้วก็มีโอกาสที่บอลรองจะกินเดิมพันแต่ถ้าจ่ายมากกว่า สี่จุดหนึ่งศูนย์ ขึ้นไปก็มีแนวโน้มที่บอลต่อจะเข้าวินกินเดิมพันใสๆเลยนะฮะ คู่นี้นะครับจ่ายมาที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ก็ไม่เกินเกณฑ์นะครับก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่จบเสมอแล้วก็มีโอกาสที่บอลรองจะกินเดิมพันท่านผู้ชมเห็นไหมมันขัดแย้งกันนะฮะมันขัดแย้งกันมากคู่นี้นะฮะ ดังนั้นคู่นี้เนี่ยป๋ามองแล้วว่าโอกาสที่จะมีแนวโน้มกินเดิมพันมากที่สุดเนี่ย ป๋าคิดว่าน่าจะเป็นบอลรองนะฮะเพราะว่าราคาหนึ่งคูณสองราคาจ่ายแพ้ชนะหน้าบอลเนี่ยค่อนข้างจ่ายมาชัดเจนว่าบอลรองมีแนวโน้มมีโอกาสกินเดิมพันนะฮะ คู่นี้นะครับป๋าให้ลองไปที่แกลงมองฟุตนะครับทีมเยือนในเรทราคาลูกควบลูกครึ่งครับจัดไปฮะตัวที่สามครับ มาต่อกันด้วยคู่สุดท้ายตัวสุดท้ายนะครับคู่ที่สี่ตัวที่สี่นะครับก็ยังอยู่ในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับระหว่างล็องนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชงแมงนะครับคู่นี้เตะเวลาประมาณตีสองสี่สิบห้าท่านผู้ชม เรทราคานะครับเป็นทางด้านปารีสแซงต์แชงแมงนะครับเปิดมาต่อในเรทราคาครึ่งลูกนะฮะ แล้วก็ไหลตกไปเหลือราคาปปนะฮะยกราคาปปให้เป็นราคาหลักนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่สามลูกนะฮะแล้วก็ไหลตกไปเหลือราคาลูกสองลูกครึ่งควบสามนะครับยกราคาสองลูกครึ่งควบสามเนี่ยให้เป็นราคาหลักนะครับราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมโอเค มาดูนะฮะตอนนี้นะครับราคาหลักอยู่ที่ราคาปปนะครับสูงต่ำราคาหลักอยู่ที่ราคาสองลูกครึ่งควบสามต้องบอกว่า เป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะท่านผู้ชมนะ อันเนี้ยพูดตรงๆเลยว่าหน้าบอลเนี่ยค่อนข้างเล่นยากท่านผู้ชม ล็องเองเนี่ยเป็นอันดับสองของตารางนะฮะปารีสเองเนี่ยก็เป็นอันดับหนึ่งของตารางถ้าปารีสแน่จริงทำไมราคามันตกจากแค่ต่อต่อแค่ครึ่งลูกนะ ต่อแค่ครึ่งลูกทำไมราคามันตกมาเหลือราคาปอปอเนี่ยนะฮะ แสดงว่าบอลรองน่าจะมีของแล้วก็คู่เนี่ยถ้าเราไปบอลรองก็กลัวบอลรองจะโดนปารีสเนี่ยยิงถ้าเราไปปารีสก็กลัวปารีสมันจะไม่ยิงบอลรองดังนั้นเนี่ยหน้าบอลเล่นยากราคาแบบนี้นะครับที่ป๋าแนะนำเลยก็คือมันมันน่าสงสัยนะฮะตรงที่ว่าคู่เนี่ย เปิดมาแพงเหลือเกินนะฮะ เปิดมาแพงเหลือเกินเปิดมาครึ่งลูกสูงต่ำก็เปิดมาสามลูก แล้วก็ไหลตกมาเหลือปอปอสูงต่ำก็ไหลตกมาเหลือแค่ สองลูกครึ่งควบสาม คู่เนี้ยน่าสนใจมากท่านผู้ชมเรื่องสกอร์สูงต่ำนะฮะเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยคู่เนี้ยสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์แล้วก็สัดส่วนบอลสูงแน่นอนนะฮะ แล้วก็มีเทคนิค มีเทคนิคนะครับในการเล่นบอลสกอร์สูงคู่นี้อยู่หนึ่งนะฮะ สองลูกครึ่งควบสามราคาหลักเนี่ยจ่ายให้ over และ under นะครับน้ำดำทั้งคู่นะฮะ จ่ายให้ over และ under คือจ่ายให้สูงและต่ำเนี่ยน้ำดำทั้งคู่แล้วก็จ่ายให้สูงต่ำน้ำเท่ากันคือ ศูนย์จุดเก้าแปด จะมีหลายราคาจะมี ศูนย์จุดเก้าหก ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ศูนย์จุดเก้าแปด ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับที่น้ำเบิ้ลแล้ว ให้ใส่บอลสูงนะครับบอลสูงมีแนวโน้มมีโอกาสกินเดิมพันท่านผู้ชมนะฮะนี่คือเทคนิคแรกนะครับ ต่อมานะครับเทคนิคที่สองนะฮะราคาหลักสองลูกครึ่งควบสามและราคารองสองลูกครึ่งเนี่ยจ่ายให้ over นะครับก็คือสูงเนี่ยน้ำดำทั้งคู่เลย ทั้งราคาหลักและราคารองนะครับจ่ายให้สูงน้ำดำทั้งคู่ราคาแบบนี้ก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่ บอลสกอร์สูงจะกินเดิมพันท่านผู้ชม แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับราคาน้ำไขว้นะครับระหว่างสองลูกครึ่งนะฮะและสามลูกนะครับราคาน้ำไขว้กันนะฮะสลับกันสูงต่ำนะฮะสลับแล้วก็สลับกันน้ำดำน้ำแดงอย่างชัดเจนนะฮะ ห่างกันประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า สตางค์นะฮะแล้วก็ยกราคาตรงกลางให้เป็นราคาหลักนะครับราคาหลักจ่ายน้ำดำคู่นะครับแบบนี้เรียกว่าเทคนิคราคาน้ำไขว้นะครับก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่คู่เนี้ย จะเป็นบอลสกอร์สูงท่านผู้ชม ดังนั้นนะครับคู่นี้นะครับป๋ามองว่า หน้าเดียวที่เล่นแล้วไม่เสี่ยงเล่นแล้วมีลุ้นกินเดิมพันที่สุดก็คือ เล่นบอลสกอร์สูงคู่นี้ดีกว่าหน้าบอลเล่นยากท่านผู้ชมนะฮะคู่นี้นะครับป๋าให้สูงไปที่สองลูกครึ่งควบสามครับจัดไปฮะเดี๋ยวตามไปดูสรุปทีเด็ดท้ายคลิปด้วยนะครับไปดูกันเลยฮะ ก่อนที่จะมาสรุปทีเด็ดท้ายคลิปวันนี้นะครับป๋าก็อยากจะฝากนิดนึงนะครับใครที่ยังไม่เคยเข้ามาร่วมกลุ่ม วี ไอ พี กับป๋านะครับหรือร่วมเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกันนะครับก็ลองเปิดใจดูได้นะครับรับรองว่าบันเทิงแน่นอนนะครับมาอยู่กับป๋านะครับบอลมีเข้ามีตายปกตินะครับไม่ป๋าไม่สามารถให้เข้าได้ทุกตัวทุกวันนะครับแต่ป๋ารับประกันว่าอยู่กับป๋านะครับเข้ามากกว่าตายได้มากกว่าเสียนะครับเนี่ยบอลน้อยนะครับป๋าก็จะให้ประมาณนี้หกตัวนะฮะ อย่างต่ำเลยในกลุ่ม วี ไอ พี นะแล้วก็ทีเด็ดในกลุ่ม วี ไอ พี กับหน้า YouTube เนี่ยให้ไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะให้คนละอย่างกันนะฮะนะในกลุ่ม วี ไอ พี ป๋าก็ให้ขั้นต่ำเลยหกตัวถ้าบอลน้อยก็ให้หกตัวถ้าบอลเยอะบอลน่าเล่นก็ให้สิบตัวขึ้นไปท่านผู้ชมแล้วก็การันตีว่าเข้ามากกว่าตายได้มากกว่าเสียแบบนี้เลยถ้าใครไม่เชื่อนะครับลองย้อนกลับไปดูคลิปที่ป๋าสรุปผลเก่าๆได้เลยนะฮะป๋าก็โชว์ตลอดตายป๋าก็โชว์เข้าป๋าก็โชว์แล้วถ้าเราเอามาตีกันว่าระหว่างเข้ากับตายเนี่ยอันไหนมันเข้ามากกว่ากันอันไหนมันตายมากกว่ากันแล้วกำไรท่านหรือเปล่าแค่นั้นเองนะฮะ ก็ เป้าหมายของป๋านะครับคือท่านผู้ชมท่านผู้ฟังป๋าแล้วเนี่ยท่านที่ตามป๋านะครับท่านที่รับที่เด็ดจากป๋าไปแล้วเนี่ยต้องมีกำไรนั่นแหละคือเป้าหมายของป๋านะครับใครที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่ม วี ไอ พี นะก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ไอ ดี ไลน์ป๋าแอดมานะครับแล้วก็ทักไลน์ป๋ามาป๋าก็จะส่งกติกาการเข้ากลุ่มไปให้แล้วก็อ่านดูดีๆนะครับย้ำว่าอ่านดูดีๆไม่มีอะไรที่ท่านต้องเสียเลยเสียเวลาอย่างเดียวคือเสียเวลาไม่เกินสามนาทีทำตามกติกาแค่นั้นเนี่ยบันเทิงแน่นอนท่านผู้ชมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันโอเค มาสรุปทีเด็ดวันนี้กันครับเริ่มด้วยคู่แรกนะครับเป็นทางด้านสเปอร์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตัน วิลล่านะครับ คู่นี้นะครับป๋าให้ต่อสเปอร์นะฮะในเรทราคาครึ่งควบลูกครับ จัดไปฮะ ตัวที่สองนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับคู่นี้ป๋าให้ต่ำไปที่สองลูกครึ่งนะฮะแล้วก็คู่ที่สามนะครับโอลิมปิกลียงนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแกลงมองฟุตนะครับคู่นี้ป๋าให้ลองนะฮะแกลงมองฟุตนะครับในเรทราคาลูกควบลูกครึ่งครับแล้วก็คู่สุดท้ายตัวสุดท้ายนะครับระหว่างล้องนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับคู่นี้นะครับป๋าให้สูงนะครับสองลูกครึ่งควบสามครับจัดไปฮะแล้วก็สำหรับปีใหม่วันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับกับเทคนิคของป๋าแล้วก็กับทีเด็ดของป๋านะฮะ แล้วก็ขอให้มีค่ากาแฟในทุกเช้านะครับท่านผู้ชมก็สวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ ขอความร่วมมือด้วยแล้วกันนะครับนะ อย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอของป๋านะครับกดไลค์กดติดตามนะฮะ แล้วก็คอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ป๋านะครับในการทำคลิปวิเคราะห์บอลเทคนิคบอลแบบนี้ออกมาให้ท่านผู้ชมนะครับได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้นะครับป๋าคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ